เลือกตั้งอบจ.วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้
ครับผม
นะครับท่านที่ไปใช้สิทธิ์แล้วก็ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติในการเลือกตั้งแต่ท่านที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์
อือฮึ ครับ
ท่านก็ควรจะแจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อจะไม่ให้เสียสิทธิ์ทางการเมือง
ครับ
ซึ่งสามารถแจ้งเหตุได้ก่อนเลือกตั้ง 7 วัน
อือฮึ
หรือหลังเลือกตั้ง 7 วัน
อืม
ช่องทางในการแจ้งนะครับง่ายๆเลย ไปติดต่อที่อำเภอก็ได้
ครับ
หรือเข้าแอป Smart Vote
อา
เข้าไปดาวน์โหลดแอป Smart Vote แล้วก็กรอกข้อมูลเลขบัตรประชาชน
ครับ
แล้วก็เขาจะมีให้เลือกว่าเหตุผลที่เราไปเลือกตั้งไม่ได้นะครับก็เลือกไปตามจริงหลายอย่างก็เจ็บป่วยบ้างมีกิจธุระจำเป็นบ้างเดินทางไม่สะดวกบ้างท่านก็เลือกติ๊กไปนะครับ Smart Vote แป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยหรือจะเข้าไปที่เว็บของกรมการปกครองก็ได้
อืม ครับ อืมนะ ใช่ๆ ครับ
แต่ถ้าแนะนำแบบง่ายๆนะแอป Smart Vote
ใช่
ทำในมือถือเลย
อือฮึ
แป๊บเดียวสะดวกเลยเพื่อที่ท่านจะไม่ได้เสียสิทธิ์ทางการเมือง
ครับผม
สำหรับผู้ที่ไม่ได้ไปเลือกตั้งอบจ.นะครับ